เห็นทางขวาและซ้ายเห็นชายซอยปณิบัติเขาหาคอยวิพัฒน์จังสวยดีได้
จังไดให้แน่ไป
มึงครับ
อุ้ยไอ้บุญสู้ตัวนี้แหม่ไอ้บุญสู้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้บุญสู้
อ้าวมานี่
ไอ้บุญสู้
ปานใกล้ตีพ่อกันมาเนี่ย
ไอ้
อ้าวตีกันเบิ้งตัวไรสินะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บุญสู้จังไดจังไดตัวจังหูจักอายเดี๋ยวนี้
ไอ้บุญสู้จำท้องไข่บ่ได้บ่ไอ้
เออ มันบ่เป็นแนวว่าเลย นี้คนซื้อทองไข่เขาตายจากอายไปโดนแล้วตัว
แม่นอยู่ท้องไข่ตายไปแล้วท้องไข่มาเกิดใหม่แล้วเด้ไอ้
มันบ่เป็นแนวว่าเล่นเด้
ท้องไข่บอกอีหลี
ว่าป้า
ฮะ
ทองไข่กลับมาเกิดมาสันตาว่าเป็นสีแมนอยู่บ่นี่ป้าแหลม
ไม่แล้วบ่
เออ
แม่นบอกอ่า
เอื้อย เอื้อย
อืม
เอื้อย
โอ้ย
เอื้อยแล้ว
เอ้ยแม่มึงทีเอ้ย แต่แม่ แม่มึงเอิญกูแม่ยาอยู่แม่ยาพามึงเอิญบัน ฮะ
เอาเอื้อยจำน้องจำนุ่งบ่ได้บ่เอื้อย
น้องนุ่งใส่อีก
ท้องไข่นั่นเด้เอื้อยจำบ่ได้บ่
หมายความว่าจังได
ท้องไข่ตายไปแล้วมาเกิดชาติใหม่ตัวเอื้อย
เกิดอีก
จ้า
เกิดรู้ปันเฮ็ดหัวหยาบานเนี่ย ถือฝนเนี่ยมกรถ
ป้า
ฮะ
ท่านแม่นอีหลีแกเราลองเว้าความเก่าความหลัง
เอาไรแต่กบแต่เข้าจนกระทั่งถึงไปเว้าสู้กันฟ้ามึงลูกแม่ป้าจะไปธุระกูก้อนกูคนทุรธุระ เว่าแม่ยังก็ถือกินหน้าปากกระได โอ๊ยกูจะเตะปากจากของเลย ใส่เอาไม่กู
นี่แม่นบุญสู้อายโอโนชัยผู้ตึกใหม่
แม่นี่หรอก ไม่นะ
เวลาการชั่วเยินแม่นานเนินทางจือใจ ตานั่งเลียวเบิ่งอาย
ไปยังหาพอตก เป็นแม่มึงยังไง ฮะ สร้างว่าจากโยแท้
ตานั่งเลียวเบิ่งอาย
มึงเป็นยัง ที่ปอบ
สะอาดปิ๊งเลย ใหม่ผลิตภัณฑ์ล้างจานอัลตร้าใหม่ขจัดคราบพร้อมความมั่น
ปอบนี่ว่าว่าซื่อๆแบบว่าดึงของกูลงหาแต่แตกนะ
เอาเอื้อยปั่นบ่ได้เฮ็ดนี่ล่ะเอื้อย
พอเรียนมันคือตด ว่าคือตก
มันตกเอง
ฮะ
มันตกเองจ้า
ตกตกเอง
จ้า
มึงไปยังเขาตกเองนะ ตกเองเนี่ย มึงตกเองให้ยัง เข้าไปแล้วหนึ่งประตู
ตานั่งเลียวเบิ่งอายสมองคอยทบทวนคิดเป็นเรื่องราวความผิดพ่อแม่คอยกลางกัน อายบุญสู้แต่ก่อนนั นเอาชีวิตเดิมพันสละไว้ให้คนสา กันใจตายต่อหน้าท้องไขลาหาการคูณ ตั้งแต่ชาติก่อนทุนที่เกิดใหม่ได้มาหา ซื้อบุญสวนจากผู้พ่อพามาหาน้อง เขายังปองใจมันสัญญากันไม่ต้อง อ้ายเลยขอบวชซ้ำพอแทนจูพานม เวลาการลวงมุมฉันกายแก่เกินลายท้องไข่เลยมาตายจากในตอนนั้น
เสียงใสครับ แน่นอนเลยวะ
คือตัวฉันในตอนนี้
นี่เด้อพี่น้องชุดนี้เด้อนี่
มีปานาภาการ ปฏิทานฟังไว้เลยจำได้ชื่อควง
ชุดนี้ ของโปรยูโรเทคนะครับ
หลายปีล่วงผ่านแล้วไปฮอดแอวแม่น้องหา
สุดยอด เสียงใสมาก
เพิ่นบอกเคยหัวซาจนใหญ่มาป่านนี้ เอื้อยจังสีผู้มีศักดิ์เป็นป้า หากพามาสืบเบิ้งข่าว แม่นเกิดใหม่จนเป็นสาว
อุ่นเครื่องนะครับอุ่นเครื่องไว้พี่น้องนะครับ
ท้องไข่นางยังจือใด
เอาไฟเข้าไว้
บุญสู้อายเสือบ่น้อ
นะครับ เพื่อความมาตรฐานนะครับ เอาไว้พี่น้องในรับใช้และดูการนาบอกภาษาราพระเจ้าดี
ย พี่เอ๋ ย
ฟังความจากคนตาล
นะครับทีมงาน ทีมงานบ่เป็นเศร้านะครับหนึ่งเก้าแปดเก้านะครับผู้จัดการน้อยสมโอมิซิเศร้านะครับ
ของสาวปานผู้เกิดใหม่ บอกว่าจำซาได้เป็นแฟนอายแต่ก่อนมา
อ่ะฤดูกาลหน้า อุ่นเครื่องไว้
พ่วงสาปานน้องลาจะเราบ่มีผิดบุญสู้ลองทวนคิดเป็นเรื่องจริงบ่อิงอ้าง
นี่นะครับเป็นชุดอ่า หักเครื่องเสียงนะครับ
นางหากมีใจมันอายบุญสู
นี่ มีให้พี่น้อง้ได้เลือกเด้นะครับอ่าแต่ว่าชุดดีเสียงดีมากนะครับ
คือกันมีใจมันบ่ลืม ลายตายแล้วเกิดทั้งสองฝ่ายอายยังเอาขี้นินมาออกท่าไว้การหมาย
เสียงใส อลังการนะครับอ่าเสียงดีมาก
ท้องไข่นางก็หากได้น้องหมายการที่คือกันเห็นเป็นห้อยปูนแดงวางฟ้าตีนของอาย บอนใช่ไหมกับน้อง
ฟังเสียงสดๆนะครับจากโทรศัพท์นะครับเนี่ย
ยังมองเห็นกลางหน้าผากฝากปานดำไว้ให้น้องท้องให้ลาพี่บ่ลืม
เสียงสดๆพี่น้อง จากลำเลียงโต๊ะกรนะครับ ทำนองขอนแก่น้นะครับอ่ะของ
โอ ยละน้อ
คุณแม่อนงหน่อยอุไรพรนะครับ
ง ป่าเอ้ย อายบ่สู้ว่าคันบ่เห็นป่านมามื้อนี้ อายสิเมื่อบ้านไปหาพ่อจูแม่ทู บวชหาบวชครองอยู่นี่ก็จักว่าจักปีแล้วคิดว่าสิบ่ได้เห็นกันอีกบ่จักปี
เสียงใสนะครับเสียงดีมากเลยนะครับเสียงดีนะครับเสียงใสเด้อชุดหน่อยนะครับ
ปานคิดฮอดอายปานเลยมาหาอายมื้อนี้ล่ะอาย
ชุดมินินะครับมินิ on tour หนึ่ง on tour สองนะครับเสียงดีมากนะครับยอมรับว่าเสียง
ตามจริงบอกกับอีพ่ออีแม่นั่นน่ะว่า
ลงสนามหักเปล่า
ปานมาจากคน
ดังเต็มตา
ค่ะ วันนี้ได้อล่ะเอื้อยจันสีมาหา
ไอ้บุญสู้
อ้าย พามาหาจ้าพามาหาอ้ายคิดว่าอ้ายบุญสู้คือสิมาจีบออกจากปานนี้
ไอ้บุญสู้
ป้า
กันดอกมันพอ
เอาบัวทาบัวทองด้วยนะ
กอดเด็กน้อยบ้านไหนละบ้านนี้
ปานที่หอดอ่าน
มันห้ากูจับใส่มันสมาบ่กอด เออกอดกันหูหนวก
ปานว่าจังไหนไอ้มากคือว่าสนดอก
หืม
ไปหาอีเมลเนาะ
เอา
บุญสู้
เพราะว่าดอกไปหมันกันไว้ก่อนก็ได้
ไอ้บุญสู้
ยังป่าเออ
ป้าด่ากูตี
ไอ้บุญสู้
ไม่ออกคำ
เอิ้นป้านั่นดีแล้ว นี่แหละเอื้อยจันสีผู้ผ้าป่านมาหาไอ้น่ะ
โอ้เอื้อยบ่นี่ป้า
จ้า
เจ้าเมาเดี๋ยวนี้กูสิสีปากเจ้าเดี๋ยวนี้
เอา
เอาเอื้อยจันสีนี่แหละเอื้อยไอ้บุญสู้ผู้ป่านมาน้ำหาน่ะเอื้อย
ไอ้บุญสู้แม่มึงติบุญสู้นี่ผู้หัวละลานกูก็ยังว่าผู้บ้ากู
เอื้อยนี่ผู้บ่าวป่านผู้ป่านมาน้ำหาได้เอื้อย
นะครับนี่นะครับใส่ไม้นะครับ
นี่ผู้บ้ากูกูมาวัดกูมือกันยอกกูมักลักกูจังมา
อะคริลิกนะครับอะคริลิกนะครับเนี่ย
เอา ไอ้บุญสู้ผู้นี้เพิ่นเกิดชาติใหม่แล้วเพิ่นมาหาป่านตัวเอื้อย
ของนอกเด้พี่น้อง แพงเด้พี่น้องนี่
สิว่าเกิดชาติไม่ชาติยังก็ตาม
นี่นะครับยี่ห้อที่ใส่เด้นะครับ
ชาตินี้เป็นผู้บ้ากูหัวละล้านมึงเห็นว่าหัวละล้านนั่นฮะ
อะคริลิกนะครับยี่ห้ออะคริลิกเอออะคริลิก
ผู้หัวละลานผู้นี้ก็ของเอื้อของป่านคือกันแม่เอื้อย
เศร้าเอาเดี๋ยวนี้มาด้วยโซ่
เนี่ย
เอาเอื้อยสิมาแย่งของป่านจังไหนดูนี่ไอ้บุญสู้ของป่านนี่เนี่ย
อะคริลิกเด้พี่น้องผมใส่บ่แม่นใส่ของ ของกอบเด้พี่น้อง ล้วนนะครับ
เอื้อย เอื้อยสิมาแย่งของป่านจัง
เมื่อเราไม่แย่งกูมึงมาที่หลังกูมานี่ด้วยโซ่มานี่เดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้
เอ้าเนาะ โอ้
ไอ้บุญสู้เฮาต้องเจรจากันเรื่องมันบอดทันแล้ว
อันนี้ก็เป็นของคาเซ่นะครับ ยี่ห้อคาเซ่นะครับไม่คาเซ่นะครับเสียงก็ดีแต่ว่า สัญญาณมันจะเป็น
จากสิทำจังไดแล้วน้องสาวโตนั่นมัน
สามจีนะครับ ถ้าขึ้นเป็นสี่จี จะโอเคมากนะครับเดี๋ยวจะหาซื้อ
เอ อ
ปาน
บอกไปมาผู้อื่นไอ้บุญสู้ผู้นั้นอย่าฝันพอ
ยา
นะครับคาเซ่นะครับมีแต่ของมียี่ห้อได้พี่น้องใส่
สิแต่งงาน มึงสร้างมาหนาด้านหาสร้างเรื่องอับปี
คาเซ่จะคู่ครับ
จันสีอายเต็มที่พ่อแม่มีตระกูลฉัน
คอร์ดนะครับคอร์ดของคาเซ่นะครับนี่พี่น้องผมใส่ของ
คนคือกันอยากนาเลือนแย่งหลงสัก
ผมจะใส่คู่กันนะครับ
โอ้
พระอีปานมา
ตายแล้วตายแล้ว
หาแทง
โอ้ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้บุญสูมึงอย่ามาหวังแทงแย่งเอานะ สิมาตือสร้างพ่ออาย
ฟังหมอลำนะครับทำนองขอนแก่นนะครับจากวงเสสารคุณแม่น้องหน่อยอุไรพรนะครับ
อี เวนเอ้ ย อีปาน กูเคยเตือนมึงแล้วหนังสามแก้วผูกมาอยู่เนาะไฟตันหาสิงสู่สร้างสิมาหนาด้านมาหาแย่งผู้บ่าวกูมึงสิคุยสิบอกกับผู้บ่าวทางไหนเชิญมึงไปหามันบ่ใส่ใจพ่อดีแต่กูสู้คนนี้กูขอที่เลิกสะก่อนจักน้อยเลิกสิฮอนคันมึงย้อนกระทรวงตายมึงเข้าจะไว้ป่านฮะ
นะครับมีตัวนี้มีมีคอมเพรสเซอร์นะครับแปด
หาเป้าแล้วก็หาเตียง
แปดตัวนะครับ
มานี่เนาะ มาเมื่อมา
คอมเพรสเซอร์เสียงดีนะครับเสียงดีมาก
เอาป่านบ่เมื่อป่านจะอยู่กับไอ้บุญสู้นะ
น้องน้องน้อง
มึงสิเมื่อคือว่าเมื่อฮะ
เอาป่านบ่เมื่อ
น้อย
มึงสิอยู่น้ำเขาได้จังได
ป่านสิเมื่อป่านไอ้บุญสู้ดอกเอ้ย
บ่ได้มึงต้องเมื่อพ่อกูเลยนี่มึงสิเมื่อคือว่าเมื่อมึงต้องเมื่อเลยเนาะ
ค่อยว่าค่อยจา แน่แน่
มึงสิเมื่อวะ
แน่
เมื่อวะ
แน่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 
ปล่อยเฮิร์ตออกไปเลยนะครับแปดสิบเฮิร์ตนะครับ
แน่ แน่ แน่
อยู่หกบีดี แล้ว
นี่มึงก็บอกเก่งก็จำเนาะ พ่อแต่ คือความเมื่อกายแต่กูเป็นเสี่ยวเต้
คอมเพรสเซอร์แปดตัวนะ
เอ๊ะ พี่กันน้องกันคอยเราคอยจ่าที่
คอมเพรสเซอร์แปดตัว
บ่คอยแล้ว มึงมาเสือกอีหยัง
กูไม่เสียมันเป็นแต่เก่ามัน
อีแหลม
ไม่อ่ะ
กูสิตีสิขากูสิด่ามันจังไดมันก็เรื่องของกูเพราะว่าอีปานี่มันเป็นน้องสาวกูกูเสียจังไดก็ได้มันสิทธิ์ของกู
สิบหก Channel นะครับมิกตัวนี้ ว่าสิขายบ่ขายดอกเสียงดีเว้ย
สตีน้องมึงสตีน้องกูคือกันนะเนี่ย
มึงจะไหนจังลาน้องมึง
ตั้งแต่กี้มันซื้อว่าท่องไข่นี่มันตายอยู่วัดที่บุญสู้นี่เป็นผู้ขี่หมอก้านหน้าปากมันไว้
อ่ะคลิปนี้ไปสำนีครับ คลิปหน้าพอกันไหมนะครับขอบคุณที่ รับชมนะครับกดไลค์กด
เห็นบ่เนี่ย
เสียใจ
subscribe กับช่องทีมงานนะครับบ่าวแป้น
พอมึงตายถึงว่าเสียใจ
Channel ด้วยนะครับ ฝากช่อง YouTube นำนะครับอ่ะ ขอบคุณ
เสีย